โอ้หลังนี้กินแล้วครับ โอ้เจ้าน้อย โอ้เจ้าน้อยสังหารเรา โอ้ยขาบ่วงนะครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเพชรหนูหลุดแล้ว เฮ้ย ทางไหนวะ มึงทางมาเลย พี่ เจ๊เจ๊เจ๊ ขาบ่วงเฮ้ย โอ้ยเผา สวัสดีครับบ่าวยามมาดีที่นิสานครับ สวัสดียามเช้าครับ พายุเข่าฝนลิ้นๆครับพี่น้องมายามบ้วงหนู บ่าวยามกันใส่ไว้ตั้งเมื่อวานนี่ครับ วันนี้ก็มายามกับไอ้เพชร หมาน้อยกับมาน้ำนะครับเตี้ยน้อยกับไอ้ นาบุตร มากวนบ่วงเฮียอะไรพวกนี้กันเด้ ไปครับรุ่นน้ำกันครับพี่น้องวันนี้สิหมานน้องหมานครับ กับบรรยากาศห้องยามเช้าโอ้ยหนาว ฝนลิ้นๆ
กูเท่ากู
ตอนนี้สิหมานน้องหมานครับพี่น้องมีบ่ใช่ไหม
นั่น
โอ้หมดก่อน นั่นมัน หอยหนูเต็มเลยครับ กินปลาเขา เหมือนปลาเขากินเขาหมดแล้ว มากับมากวนเอาหลังนึงเดี๋ยว ไปเที่ยวไป ทางนี้มีบ่ ฝนตกใส่กล้องพี่น้อง เตี้ยเตี้ยเตี้ย ครับพี่น้องตีแล้วครับพี่น้องครับ โอ้หลังนี้ตีแล้วครับ โอ้เตี้ยน้อย โอ้เตี้ยน้อยสังหารเรา โอ้ยขาบ่วงนะครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเพชรหนูหลุดแล้ว เฮ้ย ทางไหนวะ มึงทางมาเลย พี่ เจ๊ เอาบ่ง โอ้ เอาแล้วครับ ได้แล้วครับพี่น้อง บ่วงขาด บ่วงขาด บ่วงขาดเตี้ยน้อย กัดบ่วงขาด
เนี่ยมันโดนแล้ว พอแล้ว
นี่มากัดข้าวบ่วงนะครับ เอ้ยเอาละ
เอ้ยมันใส่
นี่ครับผลงานครับพี่น้อง ได้แล้วครับถูกง่ายเลยครับ นี่ โอ้ หน่วยนั่น หนูแผงหนูพุกวุ้นนี่ เตี้ยน้อยยังพันยอมอยู่ ยังจะเอาอีกอยู่ พอแล้วไปพยายามบ่วงต่อไปครับพี่น้องครับ ครับผลงานเช้านี้กันได้ไปแล้วครับตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวย่างมามองทางพุ่นครับพี่น้อง มาที่หมานหัวหมานครับ วันนี้ก็มายามบ่วงกับหมา กับไอ้พิษ หมาน้อยมาน้ำมากวน ซื้อดอกเตี้ยน้อยนี่ก็เด้ ก็เลยมากวนบ่วง หนูติดอะไรของเพิ่นอยากกัด <laughs> จากน้อยก็สิพามาหาหนูอยู่ครับ จากน้อยเพิ่นเก็บเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวนี้พื้นที่ไร่หนู ช่วงนี้ออกบ่ได้ เดี๋ยว มันสิยำปลาเขาเพิ่น รุ่นไปครับ นกขุม เสียงนกขุม หลังนี้ก็บ่ถือครับ ยังแกะ หาอย่างบุเพิ่น โอ้ยนี่ก็บ่ถือครับ กู้ก่อน หนูเต็มเลย นี่ก็ห้อยหมาขุดโอ้บ่ถือซ้ำ มีจัดเลยครับมื้อนี้ ฝั่งนี้บ่ถือจักหลัง เอ้า หลังนึงไปใส่วะ นี่ก็เริ่มปล่อยน้ำแล้วครับ พ่อหนอกยามตรงบ่ได้ซั่น <laughs> บ่ถือก็ติพอ
บ่
ปลามันได้ลง ได้บ่เงียบบ่ถือบ่
เงียบพลาดหลังเดียวอะ
ติดลายเก่าติ
ติดตัวหลังละโตสองโตไป
เงียบไปแดกโฟมก็เลยติ
เงียบไปแดกโฟม แล้วพลาดหลังเดียวมื้อนี้
16
พลาดสี่หลัง มื้อนี้พลาดหลังเดียว นี่ล่ะหมองตรงก็ได้
หาปลาลงเนาะ
หาปลาลุง ตัวใหญ่บ่ล่ะหนูบ่
ตัวใหญ่เลยพ่อ
โอ้
ครับ
แม่คือว่า
เรายามกับมายามหนูครับ ในหนู มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เช้านี่หมานตัวเดียวนี่แหละครับแต่ตัวใหญ่อยู่
แม่คือว่า อยู่ป่าเขาปะปนพวกวัดพวกโว้ขึ้นมาคนนะ
หนูที่ว่า ทางพุ่นที่เราไปใส่เบ็ด
นี่แหละใส่มานี่แหละ
อีแม่ได้บ่ปลา
จัก
บ่ได้นั่นติ
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
ครับตัวใหญ่อยู่
นี่ยังคือบาทนั่น
<laughs> มากัด <laughs> เตี้ยกับอีนสิ่งนี้
โอ้โห
<laughs> กัด ครับมึงหน่อไม้พ่อหน่อครับ
เนี่ย
กำลังดันเพียงขึ้นมาครับ
<laughs>
เอาเพียงให้งัว
มูนี่หักออกแล้วนี่มูนี่
หมดแล้ว
กำลังดันขึ้นคือกันนี่ นี่มาเบิ่ง เนี่ยสองสามน้อเพียพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งพี่
โอ
งามคักพี่สามนอพี่
นี่คือนี่ว่ามีสิปวดบ่รู้แต่เหี่ยไม่อีกเลย
ดูพี่ก็สิมีเนี่ยพี่
ได้มาเล่นน้ำพ่อหน่อก็สิมากินแกงหน่อไม้เด้อครับหน่อไม้หลายอยู่
ดึงออกกันนะ มันเน่ามาเลย
เป็นหน่อไม้หวานเนาะ มีหน่อตลอดปีไหม
มันเน่ามาเลยทีน่ะ
เฝ้า
โอ้ยมันเอาเห็ดเฟือง
โอ้มีเห็ดเพียงนี่พอ
มีอยู่บ่มี
โอ้ซุมันขึ้นมันเน่าตายเนาะ
โอ้ยมันเน่า
พอดี
บ่หักเอาตัวมันนี่มันนี่หักเอาแล้ว
ปั่นเพียงอยู่ข้างๆนี่ครับอยู่ข้างๆ
ว่า
กอไผ่
พี่แม่นอนมันอยู่ไหน
เลยเกิดมา ดันขึ้นมาดันบ่สอดก็เลยตายไปเลย
นี่ไหม นี่ไหม
น้องใหม่
นี่ไหม
มันกำลังขึ้นมา
เนี่ย
เมื่อคืนนี่พ่อหนูพวกกากพวกกากทั้งเสียบเบ็ดไปเสียบพระท่าน
<laughs>
เสียบมันสิเสียบข้าวเสียบเสียบอะไรก็ จนกูตัวกูตัว
นี่งามคักเนี่ยทำไมพี่น้องเอ้ย
พวกคักพวกคัก
วันนี้ก็ใส่แงบมันจะได้ยักตัวมาลุ้นกันบ้างเนี่ย16หลังนี่ ว่าผาดอยู่หลังนึงอยู่ดอก
ครับ
บ่ถึก แล้ว
พอแยมก็พยายามบ่วงหนูมาครับได้หนูตัวหนึงได้มา
นี่ละก็หน้าพญานอกก็ได้
ซอยพ่อหน่อยามกบ เทกบครับ
ตัวมัน คือกบมันจะได้ยักตัว
นี่ก็เป็นเงียโฟมเก่าครับ
อ่ะ
เงียโฟมกับปลาแดก
<laughs>
กบเขามากินโฟม เตี้ยไปหาหนูนี่
บ่กินหนามา โอ้เหียบ่ล่ะ ตัวมันขาดตัวนี้ ขาดตัวเดียวนั่นล่ะ
เช้านี้กับมาหนูตัวหนึงครับ ติดตัวเดียว โฟมไหม
<laughs> โฟม วันนี้ไม่ได้ใส่ดอกโฟมหลายอยู่วัน
แดดกำลังออกนั่นพายุสิออกมันสิเข้าพายุเลย ฝนมาอีกแล้ว ยามบ้วงว่างแดงแห้งย่านนั่นเปียกอยู่ ฝนแห้ง
ถือสู้หลังนั่นแต่ว่ามันหันหลังละตัวสองตัว
16ลังกับ16ตัวพี่น้อง บางลังกับ2ตัว หลังละตัวก็รู้แล้วครับ <laughs> นี่ตัวงาม
<laughs>
กบหน้าเขาดำปื้ดเลยครับ
ว่ามีผาดดอกหลัง นี่ก็สองตัว
2ตัว
คือหลังละ ตัวสองตัวไป นี่ก็ตัวกบไป
ครับ
<laughs>
ใส่ซุมือครับพ่อหน่อก็ได้ซุมือ
มันมีผาด
ไม่พลาดเลย
เนี่ยปลาแดก ใช้กระโฟมนี่แหละ
<laughs> สุดปลาแดกเลย
สูตรปลาแดก นี่ก็ปลาเข็งหุ่นตัว
<laughs> เขาดีก็ปลาเค็งครับพ่อหน่อว่า
<laughs>
ต้องปลาเค็งมันหายาก
นี่ตัวมันถือ
อ๋อหลังนี้3ตัวครับ <laughs> ติด3ตัวเลย ไปกินปลาแดก ไปกินของเหม็นๆครับ เห็นโฟมเนี่ยก็เข้ามาเล่นกบ นึกว่าแล้วกินนี่ได้บ่
<laughs>
แล้วผู้ใดเอาไปเฮ็ดกินนี่ต้อง เอาโฟมบอกนะครับแพ้ท้องดีๆ
ถ้ามึงในท้อง กูเกี่ยวอยู่ผม
เต็มหม้อกอกอยู่ดิ <laughs> ว่ามันกบไข่มันนะครับกินโฟม
คนใช้ร้ายวะส้มวัน
คนใส่หลายดิ
คนหุ่นจักแล้ว นั่นแหละครับเบิดแล้ววัน
นี่ครับผลงานเช้านี้ครับ ได้กบกับได้หนูครับ
นี่แหละครับใช้ได้มั้ยเนี่ย โฟมกับอันปลาแดก คลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี้ก่อนเนาะครับเนาะก็ได้ก็แชร์ให้ ลูกให้หลานได้เด้อครับเด้อ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ